สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อือหือ คนคนนี้น่าจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขา มีความแตกต่างกันทางด้านอายุฐานะหรือครอบครัวก็ได้นะคะ ความเป็นอยู่นะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้ นะคะ ความเป็นอยู่ของเขา เขาก็ยังอยู่ที่เดิม ทำงานที่เดิม หรือว่าความ <coughs> สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้ เขายังไม่ลืมคุณนะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขายังรอนะคะ เออ บางคนแตกต่างกันที่เชื้อชาติก็ได้นะคะ อายุนะคะ คนคนนี้ ชอบทำอะไรเดิมๆ อาจจะอายุเยอะแล้วก็ได้ โอ้โห อันนี้ที่มือเขาเหมือนมีอะไรมัดไว้นะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะติดความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ หรือคุณก็ได้ โอ้ มัดมือมัดเท้าเลย แม่หมอเพิ่งเห็น อืม เขาอาจจะรอคุณก็ได้ อันนี้มันเป็นรูกุญแจนะคะ เออ เขารู้สึกว่าเขายังจบไม่ได้นะคะ เออ เขายังไม่ลืมคุณอ่ะนะคะ รอการปลดปล่อยก็ได้นะคะ รอการช่วยเหลือก็ได้ เออ แต่ไพ่ใบนี้เขารู้สึกว่ามัน มันเหมือนการรอนะคะ เขายังไม่ลืมนะคะ เออ ทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่าต่างคนต่าง ต่างรอกันอะนะคะ ยังไม่ลืมนะคะ ยัง แต่มันทำอะไรมากไม่ได้นะคะ เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอว่าบางคนนะ มัน มันทุกข์นะคะ แต่ว่าก็ยังเลือกที่จะอยู่นะคะ มัน มันยังตัดไม่ได้นะคะ อืม ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ หรือคนคนนี้เขามีภาระเก่าๆก็ได้นะคะ เขายังแบบ ยังมีภาระที่จะต้องดูแล มีภาระเก่าๆที่จะต้องจัดการนะคะ เออ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห เห็นไหมคุณกับเขาน่าจะนิ่ง น่าจะห่างนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสที่การงานการเงินก็ได้นะคะ อันนี้แปดเหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเก่งนะคะ คุณขยัน เห็นไหม คุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะ เออ ขยันมากๆเลย คนคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากให้คุณกับเขาได้ดีกันนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้พูดคุยได้เจอกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย เออ เขาอยากที่จะเจอคุณอะ อยากที่จะบอกความรู้สึก อยากให้คุณกับเขาได้ ได้บอกความรักนะคะ ได้เติมความรู้สึกให้กันนะคะ ตอนนี้มัน มันนิ่งไง แม่หมอว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ โอ้โห คุณเก่งมากๆเลย เขาบอกว่าคุณ คุณตัดเขานะคะ คุณจบกับเขา คุณไม่สนใจเขา คุณเงียบ ความสัมพันธ์นี้น่าจะห่างกันแล้วก็ได้นะคะ เออ คุณเงียบ คุณจบกับเขา คุณไม่สนใจเขานะคะ แม่หมอว่าเขาบอกว่าคุณเก่งนะคะ บางคนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ ที่มันดีแล้วก็ได้นะคะ มีอำนาจก็ได้นะคะ เป็น เจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้างาน หรือไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของใครแล้วนะคะ สำหรับใครบางคนอาจจะเกษียณแล้วก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าเขาบอกว่าคุณเก่ง หรือเขาก็ได้นะคะ คนเนี้ยเก่งมากๆ มีอำนาจนะคะ ตอนนี้น่าจะเงียบ น่าจะห่างกันก็ได้นะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เขาไม่อยากให้คุณเงียบแบบนี้นะ คนคนเนี้ย โอ้โห เจ็ดถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาบอก เขายัง เขาบอกว่า เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดนะคะ อยากจะทำ อยากจะบอกกับคุณก็ได้นะคะ เห็นไหม เขาอาจจะมีพร้อมแล้วก็ได้นะคะ การเงินการงานนะคะ หรือมีหลายๆอย่างให้เขาคิดให้เขาทำนะคะ แต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เห็นไหม เออ มีใครได้หลายคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาอยากเลือกคุณอะนะคะ คุณคือแบบ คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาที่สุดเลยนะคะ เออ หรือคุณก็ได้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้คิดให้ทำนะคะ อืม แต่ในใจคุณคุณก็ยังคิดถึงเขานะคะ คุณก็ยังต้องการความรัก เออ มันเป็นเจ็ดถ้วยไง เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย อยู่ในระหว่างตัดสินใจ อยู่ในระหว่างเลือกก็ได้นะคะ แต่คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความอีกนะคะ เดี๋ยวเราดูไพ่นี่อีกดีกว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห มี มีความต่างวัยกันทางด้าน ความคิดมากๆเลยนะคะ มีความต่างวัยกันทางด้านทัศนคติก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณยัง คุณเก่งนะคะ เหมือนคุณยังมีอะไรที่ยังอยากที่จะทำนะคะ อยากรู้อยากลองนะคะ คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ยอมใครนะคะ เออ มีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ แตกต่างกันทางด้าน ความเป็นอยู่นะคะ การตัดสินใจนะคะ เออ วัยด้วยนะคะ อืม เขารู้สึกว่าคุณฉลาดนะ เก่ง บางคนเป็นแบบ แบบชอบ ชอบลอง ชอบทำ ชอบเรียนรู้อะนะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนั่นแหละ แม่หมอว่าคุณยังส่องเขาอ่ะ เขาบอก อืม เขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะแต่สองคนนี้น่าจะเงียบ บางคนน่าจะแอบต่างแอบส่องแอบสืบกันอยู่ก็ได้นะคะ ด้วยมันมีชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ มีนพิจิกกรกฎแล้วก็ พฤษภกันมังกรนะคะ มีความแตกต่างกันทางด้านความคิดด้วยบางคนนะคะ บางคนอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงแล้วก็ได้นะคะ ไม่กล้าไม่กล้าที่จะทำอะไรมากได้แต่เงียบนะคะ อืม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห เขาอยากที่จะติดต่อคุณมากๆนะคะ แต่ว่ามันยากนะคะ อยากให้ความ อยากให้ความความสัมพันธ์เนี่ย อยากให้มันพัฒนาก็ได้นะคะ เขาอยากที่จะคุย อยากที่จะเจอนะคะ เขาอยากที่จะสู้ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เออ การที่จะเจอกันคุณกับเขานี่มันยากมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้นะคะ เออ คุณเก่งนะ อืม บางคนทำงานเก่งนะคะ ฉลาดมากๆเลยนะคะ กระตือรือร้นมากๆเลยนะคะ มี plan ที่จะทำอะไรใหม่ๆก็ได้ อันนี้ Queen of Swords อันนี้ Knight of อันนี้อัศวินไม้เท้า โอ้โห แสดงว่าเขาอยากคุยนะคะ อยากคบ อยาก อยากสานสัมพันธ์อะนะคะ แต่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ยากนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ยัง ยังอยู่ในความคิดนะคะ ยังพยายามอยู่นะคะ ถ้ามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห คนคนนี้ก็อยากจะบอกว่า อันนี้มันเป็น Queen of Cup ไง อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากให้คุณมาอ้อน หรือเขาอยากที่จะอ้อนคุณก็ได้นะคะ คนคนเนี้ยนะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ใกล้ๆเขา หรือเคยช่วยเหลือเขา ยามที่เขาเจ็บป่วย ยามที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนเนี้ย ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขา เจ็บหนักอะนะคะ เหมือนคนแบบอาการเหมือนคนอยากเจออยากอ้อนก็ได้นะคะ คุณนิ่งมากๆเลยนะคะ เออ คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันมากๆเลย เจอกันยากมากๆนะคะ การที่จะเจอกันเนี่ย มันต้องใช้เวลาก็ได้นะคะ มีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติก็ได้นะคะ ด้านวัยก็ได้นะคะ เห็นไหม เขาอยากที่จะอ้อนคุณอ่ะ อยากที่จะซบคุณก็ได้นะคะ เออ อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ คนคนเนี้ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ อันนี้ควีนดาบ อันนี้สองเหรียญ โอ้โห เขาไม่อยากให้นิ่ง นะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาได้เจอกัน ได้ ได้พูดคุยกันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ อยากเดินทางมาหานะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย อยู่ในระหว่างการเลือก อยู่ในระหว่างการชั่งใจก็ได้นะคะ เขากำลังคิดนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะ อยากเจอคุณมากๆ อันนี้ อันนี้ควีนถ้วยนะคะ อันนี้สองเหรียญ อยากเจอมากๆเลยนะคะ อยากพูดคุยนะคะ เออ คุณเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาน่ะ อยู่ด้วยแล้วมันไม่เหงา มันมีความสุขนะคะ ความสำคัญนี่มันมีระยะห่างระยะทางก็ได้นะคะ ต้องปรับ เออ ต้องคุยกันน่ะนะคะ เออ เขารู้สึกว่าคุณ คุณเหมือนยังลังเลอะนะคะ ดูเหมือนคุณยังแบบไม่ได้ต้องการเขาอย่างที่ควรอะนะคะ คุณมีอะไรให้คิดให้เลือกให้ทำอะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจก็ได้นะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห Strength เขารู้สึกว่า อันนี้เจ็ดถ้วย อันนี้ Strength นะคะ คุณอยู่ในใจเขา อยู่ในความคิดเขา เขายังลืม เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ เออ อันนี้สองเหรียญ อันนี้ Strength เขายังตกหลุมรักคุณอ่ะ เออ ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาหายไปนะคะ เขาห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยนะคะ เขายังฝันถึงคุณ ยังคิดถึงคุณนะคะ คุณยังอยู่ในหัวเขาอ่ะ เออ คุณวนเวียนอยู่ในหัวเขาอ่ะ นะคะ อยากเจอ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยด้วยเจ็ดถ้วยแล้วก็ Strength ไง มันอยู่แค่ในความคิดนะคะ อืม เขาอาจจะบอกใครไม่ได้ก็ได้ อันนี้สองเหรียญนะ อยู่ในระหว่างการตัดสินใจก็ได้นะคะ เห็นไหม คนคนนี้อยากมีแค่คุณนะคะ เห็นไหม อยากมาเจอคุณที่บ้านที่ทำงาน หรืออยากอยู่กับคุณแค่สองต่อสองนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันยังสืบ มันยังส่องนะคะ มันยังมีสาย สายตาและหลายคู่จับจ้องอยู่ หรือมีใครหลายๆคนอยู่ใน ที่ทำงานนะคะ หรืออยู่ใน ใครหลายๆคนที่เขายังแคร์อยู่นะคะ แต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าเขาอยากที่จะ แต่งงานกับคุณนะคะ อยากอยู่กับคุณนะคะ อยากที่จะเจออยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกสิ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ อ๋อ คุณกับคุณกับฉันยังเด็กเกินไป เออ บางคนมีวัยที่แบบ มีวัยที่ยังเด็กเห็นไหม อันนี้ Page of Swords นะคะ หรือว่า หรือว่าคบกันตั้งแต่สมัยเด็กก็ได้นะคะ เนี่ย คุณกับฉันยังเด็กเกินไป หรือมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือคุณกับฉันยังเด็กเกินไป หรือมันเพิ่งเริ่มก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ ฉันสงสัยคุณมีความสุขไหมที่ไม่มีฉัน เขาบอกว่าคุณมีความสุขไหม ตอนที่ไม่มีเขา ตอนที่ห่างกับเขาอะนะคะ คิดถึงเขาบ้างไหม มีความสุขไหม เออ เขาอยากรู้นะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะคุยกับคุณอีกคะ เนี่ยเขาอยากเขามีเขาเรียกอะไรอยากคุยกับคุณอะนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะแบ่งปันเรื่องราว ดีๆ หรืออยากจะแบบ คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากเจอคุณนะคนคนเนี้ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เขาบอกว่าฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปเห็นไหม เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เห็นไหม ไม่อยากให้นิ่งแบบเนี้ยนะคะ เขาเขาทรมานอ่ะนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้คุณกับเขาได้เจอกันก็ได้ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เขาบอกว่าฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้ โอ้ เขาขอบคุณคุณนะ เขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง เขาบอกว่าคุณทิ้งเขาอะ ฉันไม่ว่าง อืม อาจจะมีใครบางคนที่ไม่โสดแล้วสองเหรียญอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะคะ หรือเขาไม่ค่อยว่างก็ได้นะคะ คนคนนี้งานเยอะ เขาบอกว่าคุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆ เห็นไหม เขามีอำนาจแล้วก็เก่ง คนคนนี้ ไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ เขาบอกว่า คุณเข้ามาใกล้กว่าใครเลยอะ แสดงว่าคุณอยู่ในใจเขากว่าคนอื่นเลย คุณอยู่ในใจจริงๆนะ ฉันรู้สึกถึงคุณแม้ว่าเราจะแยกจากกันเห็นไหม สเตรนเนี่ย เขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะ ตอนเนี้ย ถึงว่าจะห่างกันไกลกันเงียบกัน เห็นไหม คุณ คุณอยู่ในใจเขามากกว่าคนอื่นเลยอะ เห็นไหม อันเนี้ยเห็นไหม มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณคือคนในใจของเขาอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนี้อีกสิ เนี่ยเขาบอกว่าเธอตลก มีคนตลกเห็นไหมมันเป็นแบบสองเหรียญเนี่ย คุยกับคุณแล้วไม่เหงาอ่ะ มีความสุขนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกอีกคะ เนี่ยเขาบอกอยากกอดเธอ จะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เนี่ยเห็นไหมจริงๆด้วย กลัวคนนินทา เห็นไหมความสัมพันธ์เนี่ย เขากลัวคนนินทา แฮปปี้ เออ อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะ เนี่ยมีครอบครัวแล้ว เห็นไหมที่เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง บางคนมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เนี่ยเขาบอกว่าฉันคิดถึงเธอมากๆ เห็นไหม สเตรนอ่ะ เออ เขาคิดถึงมาก มีคนคิดถึงมาก โอ้ นอนคิดถึงเธอทุกคืนเลย โอ้โห เนี่ยรอเธอเห็นไหมแฮงแมนที่แม่หมอบอกอะรอจริงๆ อืม เนี่ยเขาบอกว่าฉันชอบเธอเห็นไหม อืม ข้อความเขาบอกถ้าถ้าถ้าคุณถ้าเขายังไม่เคยบอกเห็นไหมเขาบอกผ่านข้อความจีบผ่าน จีบผ่านข้อความจีบผ่านไพ่แล้วเนี่ย เนี่ยก็บอกว่าฉันยอมเธอคนเดียวนะ เห็นไหมที่เขาบอกว่า คือคุณเข้าใกล้กว่าใครๆอ่ะ เขายอมเธอคนเดียวนะ โอ้มันมีไพ่อยากบวชชี มีคนอยากบวชชีเหรอคะ พรหมลิขิตให้มาเจอกัน ทักมาทีฉันไม่กล้าทักไปก่อน อืม มีคนกลัว มีคนอีโก้ สเตรนนะคะ เธอบล็อกฉันทำไม มีคนบล็อกกัน มีคนรูปร่างผอมนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าอยู่กับเขาแต่เราคิดถึงเธอเห็นไหม โอ้ มีคนแต่งงานแล้วแน่ๆ เนี่ยอยากลืมเธอ อืม แสดงว่ารักกันมากเลย เห็นไหมเขายังลืมคุณไม่ได้เห็นไหม แฮงแมนเนี่ย แต่มันทำอะไรไม่ได้ไง เขายังติดปัญหาเก่าๆอยู่ กลับมาได้ไหม เนี่ยเขาบอกว่าเธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้ เนี่ยเขาบอกว่าลบเบอร์ฉันทำไม โอ้มีคนลบเบอร์เหรอ มีผมมีคนผมสีดำ มีคนผมสีเทานะคะ หรือว่าสีขาวก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนทำสีเทา หรือว่ามีคนสีขาว สีขาวก็ได้ สีบลอนด์อะไรอย่างเงี้ย อืม มีคนวันจันทร์ค่ะ หรือว่าจะได้เจอกันหรือเกี่ยวอะไรกับวันจันทร์ก็ได้นะคะ แอบคบกัน ถ้ามีอะไรจะบอกคุณอีกคะ เนี่ยบางคนเป็นลูกน้อง ลูกน้องกับเจ้านายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยเขาบอกฝันถึงเธอเห็นไหมที่แม่หมอบอกสเตรนอะ เนี่ยตกหลุมรักเธอ โอ้โห หวานมากเลยอ่ะ มีคนจีบกันด้วย เดี๋ยวขอดูไพ่นี่นะคะ เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณอีกคะ อืออยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากให้มีอะไรดีๆ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ อยากกลับมาเริ่มใหม่อ่ะนะคะ เร็วๆนี้มันจะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห passion คนคนนี้หลงไหลคุณหนักมากเลยอ่ะ เขาชอบคุณนะเนี่ย เออ คุณอยู่ในใจเขานะคะ เขาต้องการคุณมากๆเลยนะคะ อืม เขาเรียกอะไร หัวใจ เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ไฟรอบหัวใจเลยอ่ะ แสดงว่าแบบคิดถึงคุณทีไรมันร้อนรุ่ม มัน มันมีความ คือมันอยากได้เป็นแฟนอ่ะ อยากได้เป็นคนรักอ่ะ มันหลงไหลอ่ะ มันต้องการนะคะ เนี่ย passion นะคะ อืม เขาชอบคุณมากๆเลยแบบ หลงไหลเลยอ่ะเนาะแม่หมอว่า passion อ่ะ เขาชอบมากๆนะคะ ตกหลุมรักเห็นไหม ตกหลุมรักคุณเนี่ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห engagement ring อยากมั่นหมาย อยากแต่งงาน บางคนจะได้แต่งงานนะคะ เออ บางคนจะได้มั่น เออ ถ้าเนี่ยเห็นไหม บางคนจะได้มั่นหมาย บางคนจะได้แหวนแต่งงาน บางคนจะได้ขอแต่งงานนะคะ ถ้า ถ้าเขาโสดนะ คุณจะได้ คุณจะ เขาอยากแต่งงานกับคุณอะ หรืออยากจับจองนะคะ หรือบางคนแต่งงานแล้วก็ได้ มีคู่มั่นแล้วเนาะ อืม แสดงว่าถ้าเขาโสดเนาะ คุณคือแบบ คนที่เขาต้องการอยากแต่งงานที่สุดเลย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห เขาหลงไหลคุณอีกแล้วว่า สองคนเนี้ย เขาชอบคุณมากๆเลยอ่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เนี่ย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากสู้ในความสัมพันธ์นะคะ เออ ไม่อยากที่จะหยุดนะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดนะคะ อยากพัฒนา อยากสู้นะคะ อืม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โบ๊ทโอ้โหเขาอยู่ไกลนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันยากที่จะเจอกันแล้วก็ หรือว่าคนไกลกำลังจะเดินทางมาหาก็ได้นะคะ เขาอยากเจอคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้การที่คุณกับเขาจะได้เจอกันมันยากก็ได้นะ มันเป็นโบ๊ทอ่ะ มันเป็นเรือนะคะ เออ บางคนอาจจะทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางนะคะ หรือการเดินทางของคุณกับเขามันต้องใช้เวลานะคะ การที่จะเจอกันมันยากนะ อืม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห มีคนจะได้แต่งงานแน่ๆ อันนี้ wedding ring อ่ะ อันนี้ engage อ่ะ engagement ring โอ้โห บางคนจะได้แต่งงานนะคะ เนี่ย เห็นไหม บางคนจะได้แต่งงานจริงๆ บางคนจะได้มั่นหมายนะคะ หรือมีคนที่แต่งงานแล้วก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ของเขาจริงๆอ่ะ wedding อ่ะ อยากแต่งงานนะคะ ถ้าโสด บางคนจะได้แต่งงานนะคะ หรือเป็นความคิดที่เขาอยากบอกคุณก็ได้เนาะ อืม เร็วๆนี้อาจจะมีคนถูกขอแต่งงานก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ